สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Tipkesorn ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำแรนดอมกับหัวข้อที่ว่าใครอยากบอกรักคุณใจจะขาดแล้วนะคะ แต่ว่าเขาจะกล้าบอกหรือเปล่านะนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เอาเอาเป็นว่าเรามาดูพลังงานของเขากันดีกว่านะคะ ว่าเขาเป็นใครค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์แล้วก็ขอบคุณ Super Thanks ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันเสมอมาค่ะ ไปดูกันค่ะว่าพลังงานของเขาคนนี้เป็นใครนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้นะคะ รายละเอียดอยู่ใต้คลิปค่ะ แล้วก็ไปดูกัน <laughs> Page of Wands ค่ะ เขาคนนี้นะคะเป็นรุ่นน้องชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู เป็นรุ่นน้องคุณแน่ๆ กำลังเอียงอายหรือกำลังแอบมองคุณอยู่ หรือกำลังคิดอยู่ว่าจะสารภาพรัก หรือว่าจะบอกรักบอกความรู้สึกภายในใจกับเขานะคะ ให้กับคุณยังไงดี ให้กับคุณได้รู้นะคะ อย่างไรดีเนาะ เป็นรุ่นน้องแน่นอนค่ะ อาจจะเป็นน้องนักเรียนนักศึกษาเนาะเพื่อนรุ่นน้องที่ทำงานเดียวกันกับคุณก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะ ไพ่สามถ้วย หรือว่าเขาคนนี้นะคะอาจจะเป็นน้องของเอ่อน้องของเพื่อนสนิทคุณก็เป็นไปได้นะ หรือในกลุ่มในแก๊งเพื่อนของคุณเนี่ยอาจจะมีใครบางคนที่ดูอายุน้อยที่สุดไหม สังเกตดีๆ คนเนี้ยเขากำลังหมายปอง เขากำลังมองคุณอยู่นะคะ อ่าเป็นน้องของเพื่อนสนิทคุณก็ได้ เป็นรุ่นน้องในกลุ่มเพื่อนคุณก็ได้ เป็นน้องใครสักคนหนึ่งที่เอ่ออยู่ในกลุ่มในแก๊งคุณก็ได้เช่นกันนะคะ The Chariot อ่าอาจจะเป็นธาตุน้ำพิจิกกรกฎมีน หรืออาจจะเป็นชาวราศีกรกฎก็ได้นะคะเอ่อดูเหมือนว่าความตั้งใจของเขา ความปรารถนาของเขาเนี่ย แน่วแน่ มุ่งมั่น แน่ใจแล้วล่ะว่าเขาได้เจอใครสักคนหนึ่งที่ปิ๊งแน่นอนค่ะนะคะ ดูเหมือนเขามีความตั้งใจมากๆนะ ที่จะหาทางนะคะ มาบอกความรู้สึกกับคุณนะคะ คนนี้ เขาคนนี้นะคะ อาจจะเป็นชาวราศีธนูก็ได้ เอ่อ เป็นไปได้ไหมว่าคนคนนี้นะคะ เพิ่งจะกลับมาจากต่างจังหวัด หรืออาจจะเรียนจบแล้ว อ่า จาก คือเรียนจบแล้วเพิ่งกลับมาอยู่บ้าน เพิ่งกลับมาเริ่มทำงาน หรืออีกกรณีหนึ่งเนี่ย คนนี้นะคะ อาจจะเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศก็ได้ อ่า เป็นเพื่อนรุ่นน้อง อ่า เป็นเพื่อนรุ่นน้องนะคะ อายุน้อยกว่าคุณ เป็นเพื่อนของเพื่อนแบบนี้ก็ได้ หรือเป็นน้องของเพื่อนก็ได้นะคะ แต่ energy ที่ชัดเจนเลยเนี่ย มันเหมือนกับว่าเขาเพิ่งจะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะ ที่อยู่ของเขา เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงโยกย้ายจากที่เขาเคยอยู่นะคะ กลับมา กลับมาในประเทศที่คุณอยู่ เพราะว่า แรนดอมนี้นะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาฟังเนี่ย ตัวของคุณเองอาจจะเป็นคนไทยที่อยู่ต่างประเทศก็ได้ เอาเป็นว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ประเทศไทยหรือต่างประเทศ คนคนนี้นะคะ เขาเพิ่งย้ายกลับมาอยู่ประเทศของตัวเอง The Fool ค่ะ อาจจะกำลังเริ่มต้นที่จะหางานทำ เริ่มต้นที่จะใช้ชีวิต เริ่มต้นที่จะได้แบบทำอะไรสักอย่างหนึ่ง อาจจะเพิ่งไปสมัครงานที่บริษัทที่คุณทำอยู่ก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะ เหมือนกับว่าเขาเพิ่งจะเริ่มต้นชีวิตของเขานะคะ เริ่มต้นการทำงาน เอ่อ เริ่มต้นที่จะสร้างเนื้อสร้างตัว คนนี้นะคะ เริ่มชัดเจนหรือยังคะ เริ่มชัดเจนหรือยัง เก้าเหรียญที่บ้านมีตังค์ <laughs> ไม่ต้องกังวลนะ ถึงจะเพิ่งจะเริ่มต้นทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ที่บ้านมีตังค่ะ เป็นคนที่ เอ่อ ฐานะทางบ้านมั่งคั่งร่ำรวย อันนี้ก็อาจจะเป็นองค์ประกอบที่ทำให้คุณได้รู้ว่าเขาคนนี้เป็นใครนะคะ ไพ่จักรพรรดิ อืม แน่นอนค่ะ คนคนนี้นะคะ energy ของเขานะคะ เหมือนกับว่า ชีวิตของเขาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้อยู่ที่บ้านหรอก ไม่ได้อยู่ประเทศที่เขาอยู่หรอก เขาจะต้องไปอยู่ต่างประเทศ ไปเติบโต ไป อ่า เรียนหนังสือ หรืออาจจะมีเคยมีธุรกิจหรือว่าทำงานที่ต่างประเทศมาก่อนนะคะ เพราะว่าไพ่จักรพรรดิเนี่ยบ่งบอกว่าคนคนนี้นะคะ อาจจะต้องได้กลับไปต่างประเทศอีก อาจจะมี เอ่อ งานหรืออาจจะมีอะไรที่ หรืออาจจะกลับไปเรียนต่อก็เป็นไปได้ แต่การที่เขากลับมาประเทศที่เขาเคยอยู่อะค่ะ ก็เป็นไปได้ว่า อยากจะกลับมาหาประสบการณ์ทำนู่นทำนี่สักพักหนึ่ง อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เขาแบบ เหมือนเรียนจบแล้วว่าเออมากลับมาอยู่ประเทศไทย หรือประเทศที่เขาอยู่สักสองปีสามปีอะไรอย่างเงี้ย โอกาสที่เขาจะกลับไปต่างประเทศเนี่ยมี เพราะดวงของเขานะคะ เป็นดวงที่จะต้องไปเติบโตที่ต่างประเทศ ทางธุรกิจหรือว่าความมั่นคงในชีวิต เขาอาจจะเป็นชาวราศีเมษก็ได้นะคะ หรือธาตุดินพฤษภกันมังกร King of Wands ค่ะ อืม เป็นคนที่มีอนาคตไกลมากๆเลยนะ อนาคตไกล แล้วก็เป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดี มีออร่าสง่างาม ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงมาปิ๊งรักคุณนะ ถ้าเขาไปอยู่ต่างประเทศมาหรืออะไรมาเนี่ยก็แปลกนะว่าเขาก็ยังคงเป็นโสด เพราะว่าดูจาก energy เขานะคะ เขาเป็นโสดด้วยคนนี้ค่ะ โสด โสดมากๆ <laughs> โสดมากๆเลย แต่เป้าหมายในชีวิตนั้นยิ่งใหญ่นะคนนี้ คือมันเหมือนกับว่า อ่ะสมมติว่าอ่ะพูดง่ายๆเลยถ้าเขาอยู่ต่างประเทศเรียนต่างประเทศนะและถ้าช่วงนี้เขากลับมาเมืองไทยแล้วได้มาเจอคุณเนี่ยแน่นอนค่ะเขาคงจะปิ๊งรักคุณแต่แน่ๆเลยเป้าหมายของเขาเนี่ยเขาต้องกลับต่างประเทศแน่นอนเพราะว่าเหมือนกับว่าต้องกลับไปเรียนต่อหรือต้องกลับไปรับหน้าที่หรือทำอะไรบางอย่างที่มัน ที่มันมีตำแหน่งอ่างานดีๆเนี่ยรอเขาอยู่นะคะ King of Pentacles โอ้ไม่ธรรมดา <laughs> ต้องบอกก่อนเลยว่าไม่ธรรมดานะคะไม่ใช่ฐานะทางบ้านร่ำรวยมั่งคั่งอย่างเดียวนะ ตัวเขาเองก็มั่งคั่งแล้วก็ร่ำรวยมากๆด้วย อืมไม่ธรรมดาแล้วสิเปิดไปเปิดมาเนี่ยคนที่แอบชอบคุณอยู่เนี่ยหรือว่าจะเอ่ออยากจะบอกรักคุณแทบขาดใจเนี่ยเขาไม่ธรรมดานะ เศรษฐีเลยนะคะเศรษฐีเลยนะจริง <laughs> อ่ะ แล้วก็ได้ไพ่สิบถ้วย เหมือนกับว่า เหมือนกับว่าความรู้สึกของเขาเนี่ยจะจริงจังกับคุณมากๆเลยนะ ถึงขนาดที่ว่าคิดว่าอืม ถ้ากะถ้าเขานะคะวันหนึ่งถ้าเขาต้องกลับไปต่างประเทศเนี่ย ถ้าเขาได้แต่งงานอันนี้เป็นความคิดของเขานะก็ไม่รู้ว่าคุณอาจจะรู้ตัวหรือเปล่าเพราะว่าการที่เขายังไม่ได้บอกรักคุณหรือว่าเอ่อบอกความในใจกับคุณเนี่ยก็แปลว่าระหว่างคุณกับเขาอาจจะเมียงมองมองเมียงกันมองกันไปมองกันมาอยู่ก็ได้ในตอนนี้แต่ในความคิดของเขานั้นนะคะเขาบอกว่าถ้าวันหนึ่งวันใดถ้าเขาจะต้องกลับไปต่างประเทศเพื่อไปทำภารกิจของเขาต่อเนี่ย ถ้าเขาได้แต่งงานเป็นครอบครัวคุณนะคะเขาก็คงจะอยากจะพาคุณเนี่ยกลับไปต่างประเทศด้วย น่าจะชัดเจนขึ้นเนอะว่าเขาเป็นใครโอเค ถ้าคุณรู้แล้วว่าเขาเป็นใครเนี่ยไปดูกันนะคะว่าเขารู้สึกยังไงบ้างตอนนี้นะคะเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างตอนนี้ เขารู้สึกยังไงกับคุณเนาะไพ่ The Magician เขาบอกว่า เอ่อคุณเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดเป็นคน คือทำอะไรก็ได้เขาเห็นน่ะเขาเห็นน่าจะเห็นพฤติกรรมของคุณน่าจะเห็นการกระทำของคุณน่าจะเห็นวิธีการแก้ปัญหาของคุณอะไรก็แล้วแต่ที่เขาเห็นน่ะค่ะการปฏิบัติตัวของคุณน่ะ การแก้ปัญหาการใช้ชีวิตเขาเขาทึ่งในตัวคุณนะเขารู้สึกว่าคุณ Amazing มากๆ เขาไม่เจอคนเขาไม่เคยเจอคนที่เก่งแล้วก็เอ่อฉลาดหลักแหลม มีสติปัญญาไหวพริบดีมากๆเหมือนกับคุณนี่คือเรื่องแรกเลยที่เขารู้สึกแล้วก็ประทับใจในตัวคุณมากๆ The World ค่ะ คุณกับเขานะคะก็มีโอกาสเป็นไปได้นะ ที่คุณกับเขาน่ะเจอกันที่ประเทศเขาอยู่ก็เป็นไปได้เจอกันที่ต่างประเทศก็ได้หรืออาจจะเป็นตัวคุณนะคะที่เอ่อมีโอกาสได้เดินทางไปที่ไหนสักที่หนึ่งอ่าต่างประเทศแล้วไปเจอแล้วเขาก็ไปเจอคุณที่นั่นก็มีโอกาสเป็นไปได้พลังงานอาจจะสลับกันได้นะระหว่างคุณกับเขานะคะในเรื่องของเอ่อการเจอกันน่ะค่ะ แน่ๆแน่นอนเลยค่ะ energy ระหว่างคุณกับเขานะคะเหมือนกับว่า อืม เจอกันในพื้นที่ที่ต่างถิ่นต่างแดนแดนไกล แล้วก็มองว่าเขามีจินตนาการว่าถ้าเขาได้แต่งงานกับคุณนะ เขาก็จะพาคุณไปอยู่ที่ประเทศของเขานี่แหละ ก่อนที่เขาจะกลับไป อ่า ก่อนที่เขาจะกลับไปนะ ถ้าเขาสามารถที่จะบอกรักคุณ เพราะว่าสิบถ้วยเราต้องพูดว่าบางทีมันก็ดูเวอร์ไปใช่ไหมว่าโอ้โห เจอกันแล้วก็รู้สึกชอบแบบนี้ อ่า แล้วถึงขนาดคิดจะแต่งงานเป็นครอบครัวเลยเหรอ มันก็เป็นไปได้เพราะว่าไพ่สิบถ้วยออกมา ออกมาบอกว่า energy เขารู้สึกกับคุณแบบนั้นจริงๆนะคะ คุณกับเขาน่าจะเป็นรัก รักทางไกล แต่ว่าไปเจอกันในแบบเหมือนประเทศเดียวกันแบบนี้นะคะ คุณจะอยู่ต่างประเทศหรือเขาจะอยู่ต่างประเทศก็ได้ คือมันเหมือนกับว่า อาจจะอยู่คนคนละคนคนละประเทศแล้วก็มาเจอกันที่ประเทศประเทศ ประเทศที่เขาอยู่หรือประเทศที่คุณอยู่เนี่ยเป็นประมาณนี้ค่ะ อืม ไพ่ห้าเหรียญนะคะ ดูเหมือนกับว่า ดูเหมือนกับว่าพลังงานของคุณเนี่ย cover เขาหมดเลย แปลกนะพลังงานของคุณนะคะ สามารถที่จะมีผลกับมีอิทธิพลกับความรู้สึกของเขามากๆ การที่เขาเป็นคนที่มั่งคั่ง เป็นคนที่ perfect ขนาดเนี้ย ถ้าสมมติว่าเป็นนักเรียนนอกอ่ะอย่างนี้ก็แล้วกัน หรือถ้าเป็นคนไทยก็จบจากสถาบันที่มีชื่อเสียงมากๆแบบนี้ค่ะ แต่แปลกนะ ทำไม energy ของคุณเนี่ยถึงมี power กับเขามากๆ กลายเป็นว่าเขา กลายเป็นว่าเป็นฝ่ายเขาที่จะแบบว่าขอพรหรืออธิษฐานนะคะเอ่ออยากจะสมหวังรักกับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นก็แปลว่าคุณก็ไม่ธรรมดา เดี๋ยวจะต้องมาเปิดพลังงานของคุณสักห้าใบนะ ว่าคุณคือใครนะคะ ใครคือคุณเรายังไม่ได้เปิดเนาะ ได้ไพ่เก้าถ้วย ความรู้สึกนั้นนะคะ ถ้าได้คุณเป็นถ้วยใบที่สิบของเขา อือหือ ทุกอย่างคงจะ perfect สมบูรณ์แบบที่สุด เพราะว่าชีวิตของเขาในตอนนี้ เก้าถ้วยนะ เพียบพร้อมทุกอย่าง มีทุกอย่างหมดแล้วในชีวิตเนี้ย ฐานะการเงินทางบ้านก็ดี อะไรก็ดี ทุกอย่างเขาเพียบพร้อม เขาเกิดมาสมบูรณ์ perfect หมดเลย ถ้าได้คุณไปเป็นถ้วยใบที่สิบของเขา นั่นหมายถึงการเติมเต็ม ในชีวิตของเขาให้มันเต็มสิบ คุณเจอคนที่เพียบพร้อมมากๆเลยนะคะ มาตกหลุมรักคุณแล้วล่ะ ไพ่แปดถ้วย เขารู้สึกยังไงกับคุณ ในตอนนี้เขากังวลใจมากๆเลยนะคะ เขากลัวว่าความรู้สึกทั้งหมดที่เขามีให้กับคุณเนี่ย มันจะไม่เป็นผล เขากลัวว่าคุณจะไม่รับรักจากเขา ถ้าเขา เอ่อ ถ้าเขาบอกรักคุณ บอกความรู้สึกในใจให้คุณได้รู้ นี่คือสิ่งหนึ่งที่เขากลัวนะ เขากลัวโดนเทที่สุดเลย ก็แปลกนะ นั่นแปลว่าคุณมี power มากๆ เดี๋ยวค่อยไปดูพลังงานของคุณตอนปิดท้ายกันดีกว่าเนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูซิว่า อืม เขารู้สึกยังไงกับคุณอีก เขาคิดแล้วรู้สึกยังไงกับคุณอีกนะคะ แล้วเราเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเขาจะกล้าบอกไหม The Star ถามว่าทำไมคุณถึงดูมี power กับเขามากๆเลย คุณอาจจะเป็นชาวราศีกุมก็ได้นะเนี่ย เอ่อ เพราะว่าคุณเป็นคนที่หล่อมาก เลิศมาก แล้วคุณก็เป็นคนที่สวยมาก เลิศมาก อะไรก็ไม่รู้ล่ะ The Star น่ะ หมายถึงคนหล่อ หมายถึงคนสวย หมายถึงใครที่มองเห็นคุณก็ต้องตะลึงในความเป็นคุณน่ะ เอ่อ คนที่เข้ามาฟังคลิปนี้อาจจะบอกว่าไม่จริงหรอก ฉันไม่ได้หล่อ ฉันไม่ได้สวย แต่คุณต้องเข้าใจว่าทุกคนนะคะ มีเสน่ห์ในตัวเอง อืม คุณอาจจะมีเสน่ห์แบบที่คุณไม่รู้ตัวก็ได้ คุณอาจจะรู้สึกว่า เอ้ย คุณดูแบบไม่ได้สวยขนาดนั้นนะ ไม่ได้หล่อขนาดนั้นนะ แต่คุณอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เป็นเสน่ห์ เช่นสายตาของคุณ ตาของคุณอาจจะเป็นตาที่สวยมาก อะไรแบบนี้ค่ะ ก็เป็นไปได้ เขาอาจจะตกหลุมรักคุณ ก็อาจจะสบสายตาคุณแล้วปิ๊ง แต่เอาแน่ๆเลย ไพ่ใบนี้ออกมาบอกว่า อ่า คุณเป็นคนที่ดูดีมากๆ ดูแบบเหมือนดารานางแบบดูโดดเด่นผิวพรรณดี ปากแดงกระจับแก้มแดงอะไรก็ไม่รู้ว่า เอ่อ การแต่งตัวของคุณ คือต้องขออภัยเสียงที่เข้ามาในคลิปด้วยนะคะ <laughs> การแต่งตัวของคุณดูดีดูสง่ามีราศีมากๆ เขาหลงไหลคุณมากๆเลยนะคะ ในความเป็นคุณนี่แหละ ไม่รู้ว่าสายตาคนอื่นเนี่ยเขามองคุณยังไง แต่ในสายตาของเขานะคะ คุณเลิศเลอ perfect สำหรับเขามากๆ ไพ่เก้าดาบคุณมีอิทธิพลในความรู้สึกของเขามากๆเลยนะ คุณอาจจะเป็นคนแรกเลยก็ได้ ที่ทำให้เขาคิดมากคิดเยอะ ที่ทำให้เขามีความหวาดกลัว กลัวว่าการที่เขาจะ การที่เขารักใครสักคนหนึ่งเนี่ย คุณทำให้เขากลัวนะคะว่าเขาจะไม่สมหวัง ซึ่งที่ผ่านมาเขาอาจจะไม่เคยเจอใครที่มีพลังงานเวอร์วังอลังการ เอ่อ มีอิทธิพลกับ กับ กับเขาขนาดนี้นะ คุณดูสิ คุณน่ะเป็นแบบ คือทำให้เขามีความหวาดกลัว แล้วก็หมดความมั่นใจในตัวเอง คุณทำให้เขาเครียด คุณทำให้เขาคิดมาก คุณเป็นอะไรที่มา เขาเรียกอะไรดี มาแบบมีอิทธิพลในหัวใจของเขามากๆเลยนะคะ ก็แปลก แปลกไหม เดี๋ยวเราต้องไปเปิดพลังงานของคุณแล้วล่ะ อุ๊ย คุณทำให้เขาคิดมากอะ คุณทำให้เขาคิดมาก คุณทำให้เขาทุกข์ทรมาน คุณทำให้เขาคลั่งรัก จริง ไม่ใช่แค่จะบอกรักธรรมดานะ คุณยังทำให้เขาคลั่งรักคุณด้วย อือหือ คุณไม่ธรรมดานะเนี่ย ในไพ่แปดเหรียญนะคะ เขาเอ่อบอกว่าเขาจะพยายามทำทุกวิถีทางนะคะ เพื่อที่จะบอกรักคุณให้ได้ นี่คือความพยายามของเขานะแปดเหรียญเนี่ย พยายาม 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 อ่า จะพยายามที่จะเรียนรู้คุณ อ่า พยายามที่จะ จะรู้ว่าคุณชอบอะไร นิสัยของคุณเป็นอย่างไร จะเข้าถึงคุณได้อย่างไร อืม คนอย่างเขานะ เขาก็ไม่ธรรมดานะ แต่คุณเหนือกว่า เชื่อไหมคุณเหนือกว่าจริง ไพ่หกไม้เท้านะคะ ถ้าถามว่า ถ้าถามว่าเขาเนี่ยจะกล้าสารภาพรักหรือว่าบอกรักคุณไหม เชื่อว่าเขาจะทำมันให้สำเร็จ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงชัยชนะแล้วก็ความสำเร็จ เขาก็มั่นใจนะคะว่าเขาจะต้องทำมันให้สำเร็จจริงๆ เขาคนนี้นะคะ เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นอัศวินนะคะ ม้ามืดเข้ามาในความรู้สึกของเขา อาจจะเป็นไปได้ว่าก่อนหน้านี้ อ่ะ ก่อนหน้านี้เนี่ย เขาอาจจะไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครเลยก็ได้ แล้วเชื่อว่าพลังงานของเขานะคะ อยากจะครองตัวเป็นโสดนานๆ แต่การที่มาเจอคุณนั้น คุณทำให้เขาใจละลาย คุณทำให้เขาคิดมาก คุณทำให้แบบเขานะคะ เอ่อ คลั่งรักคุณขนาดเนี้ย เขาก็เลยเปลี่ยนความคิดตรงที่ว่า อืม อยากแต่งงานขึ้นมา อยากมีครอบครัวขึ้นมาแบบ แบบกระทันหันกระทันด่วนเลยนะคะ โอเค นี่คือความรู้สึกของเขานะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสรุปแล้วเนี่ย เขาจะกล้าบอกรักคุณไหม เขาจะกล้าบอกรักคุณไหม สองเหรียญ เขาจะค่อยๆซึมเข้าไปในชีวิตของคุณ เขาจะค่อยๆขยับเข้าไป ขยับเข้าไปในชีวิตของคุณ เขาจะค่อยๆทำตัวติดกับคุณ เขาจะค่อยวนเวียนอยู่ในชีวิตของคุณ กลืนแล้วก็เนียนนะคะ อ่า สมมติว่าคุณกับเขาต่างวัยกันใช่ไหม แต่เขาจะเนียนทำตัวเป็นแบบว่าวัยเดียวกับคุณ ทำยังไงก็ได้ให้เหมือนคุณ ให้กลมกลืนกับคุณทุกอย่างเลย เขาจะไม่ให้แบบ อ่า คุณรู้สึกถึงความแตกต่างนะคะ ในเรื่องของอายุด้วย อาจจะเป็นเรื่องหนึ่งที่เขาอาจจะคิดว่า อ่า คุณน่ะ จะชอบคนอายุน้อยอย่างเขาหรือเปล่าประมาณนี้ค่ะ เขามีความพยายามนะ Infinity ความพยายามที่ไม่มีที่ ไม่มีที่สิ้นสุด เขาจะกล้าไหม สิบเหรียญขึ้นมาเขากล้าค่ะ สุดท้ายแล้วเขาจะสารภาพรักหรือว่าเขาจะบอกรักคุณได้แน่ๆนะคะ การที่เขาจะบอกรักคุณเนี่ย เขาอาจจะมีดอกไม้ช่อใหญ่ๆ ดอกไม้ที่มีค่านะคะ ไม่ใช่แค่ดอกไม้นะ อาจจะมี เอ่อ สร้อย อาจจะมีแหวน หรืออาจจะมีของมีค่าอะไรบางอย่าง แสดงถึงความจริงใจ แสดงถึงสัญลักษณ์อะไรบางอย่างที่มันพิเศษ พิเศษกว่าช่อดอกไม้อะ เออ ประมาณนั้นแหละ <laughs> เขากล้านะ เขากล้าลงทุนด้วยเนี่ย เอ่อ ทุ่มเทนะคะ ทุ่มเทมากๆนะคะ เขาจะผูกมัดคุณให้ได้ อ่า สิบไม้เท้า คุณ คุณเชื่อไหมว่าเขาจะผูกมัดคุณให้ได้ ยังไงก็แล้วแต่ คุณไม่รอดเงื้อมือเขาแน่ๆนะคะ <laughs> จริงๆ ต่อให้คุณมีฤทธิ์เดชขนาดไหน เขาบอกว่าเขาเอาอยู่ เขาเอาอยู่ Page of Cups เขาน่ารักนะ เขาก็บอกว่าเขาก็น่ารักนะ เอาเป็นว่าเขาจะ เอ่อ เขาจะเข้าไปในชีวิตคุณแบบน่ารักน่ารักใสๆ บริสุทธิ์แบบว่าให้คุณแบบรู้สึกไม่ต้องตื่นกลัว เอาเป็นว่าใช้ เอ่อ energy แบบธรรมชาติธรรมชาติเลย เข้าหาแบบน่ารักน่ารักเปิดใจเลยแบบนี้ค่ะ แต่ก็ยังมีความกล้าๆ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่กล้าๆ มีความกล้าๆกลัวๆ ยังเขินอาย เห็นไหม energy เขายังเขินอายอยู่เลยอะค่ะ แต่ก็กล้าค่ะ ถึงจะเขินอายแต่ก็กล้านะคะ อ่ะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ เอาเป็นว่าสมมุตินะ เขาบอกว่าถ้าเขาจะบอกรักคุณหรือเขาจะพยายามนะคะ ที่จะ เอ่อ เข้าไปในชีวิตของคุณเนี่ย ต่อให้คุณปฏิเสธหรือสักกี่ครั้ง ปฏิเสธเขาหรือไม่สนใจเขาอะไรเขาสักกี่ครั้งเนี่ย เขาบอกว่าเขาจะพยายาม เขาจะพยายาม เขาจะยื่นสัมพันธ์ไมตรี เขาจะยื่นคำว่ามิตรภาพดีๆ เขาจะยื่นความรักให้กับคุณด้วยความจริงใจ เขาเชื่อว่าความพยายามอยู่ที่ไหน และเขาก็เชื่อว่าความสำเร็จก็อยู่ที่นั่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูข้อความในใจของเขานะคะ ถ้าเขาบอกคุณได้ในตอนนี้ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณบ้าง ขอดูพลังงานของคุณสักนิดหนึ่งได้ไหม อยากรู้ว่าคุณเป็นใครนะคะ อยากรู้จริงๆค่ะ คุณทำให้คนคนหนึ่งที่ เพอร์เฟกต์ขนาดนี้ คลั่งรักคุณได้ คุณนะคะ ว้าว ความรู้สึกของเขาใช่ไหม คุณคืออัศวิน คุณคือม้ามืดที่อยู่ๆก็เข้ามาทำให้เขาคลั่งรัก แล้วคุณก็เป็นคนนั้นจริงๆ นี่ไงคะ <laughs> เหมือนกันเลยไหม สีดำเหมือนกันเลยไหม คุณอาจจะเป็นชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูก็เป็นไปได้ค่ะ คุณพลังงานของคุณนะ คุณเป็นคนสนุกสนาน คุณเป็นคนคล่องแคล่วว่องไว คุณเป็นคนแบบ เอ่อ เหมือนกับมีความมั่นใจในตัวเองมากๆ กล้าลุย กล้าคิด กล้าเสี่ยง กล้าตัดสินใจ คุณมีลักษณะความเป็นผู้นำนะ คุณมีลักษณะของคนที่เป็นผู้นำค่ะ ไพ่สองถ้วย คุณคือ คุณกับเขาอาจจะเป็นเนื้อคู่กันก็ได้นะ เพราะไพ่สองถ้วยขึ้นมา ถามว่าคุณคือใครได้ไพ่สองถ้วย คุณกับเขาคงเป็นเนื้อคู่กันแหละค่ะ จริงๆ คุณได้ไพ่หนึ่งเหรียญ ตัวของคุณเองนะนะคะ ก็ อ่า มีความ มีความโดดเด่นในตัวเองเนี่ย ไม่ใช่น้อยเหมือนกัน เพราะจริงๆแล้วความรู้สึกของเขาคือ คุณคือ เดอะสตาร์ แล้วคุณก็มีหนึ่งเหรียญด้วย เอ่อ คือจะบอกว่าไพ่ใบเนี้ย ไม่ว่าคุณจะรูปร่างหน้าตาแบบไหน จะอ้วน จะผอม จะขาว จะดำ หรือใครจะมองคุณไม่หล่อไม่สวยหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่นะคะ แต่ในสายตาของเขานะคะ คุณมีจุดที่เด่นมากๆ ที่เขามองเห็นคุณค่าในตัวของคุณ บางครั้งอาจจะมากกว่าในเรื่องของรูปร่างหน้าตาด้วย แต่ไพ่ใบนี้ออกมาบอกว่า อ่า ในสายตาของเขาที่เขามองคุณนั้นคุณเลิศเลอ perfect สำหรับเขา แต่คุณอาจจะไม่ได้ เป็นแบบเดอะสตาร์เนี่ยในสายตาของคนอื่นๆ แต่คุณเป็นเดอะสตาร์ในสายตาของเขานะคะ เชื่อว่าเขาเห็นความดี เห็นบางสิ่งบางอย่าง เห็นความพิเศษที่อยู่ในตัวคุณค่ะ เขาเห็นคุณค่าในตัวคุณมากๆ แล้วเขารู้สึกโชคดีมากๆเลยนะ พลังงานของคุณอาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกร เขาเห็นบางอย่างในตัวของคุณที่คนอื่นมองไม่เห็นนะ อะไรก็ไม่รู้แหละ Queen of Swords นะคะ คุณอาจจะเป็นชาวธาตุลม มิถุนตุลกุมนะคะ พลังงานของคุณบอกแล้วว่าคุณมีลักษณะของความเป็นผู้นำ เด็ดเดี่ยว คุณอาจจะเมินเฉย คุณอาจจะไม่สนใจเขา คุณอาจจะทำเป็นนิ่ง อ่า energy ของเขานะคะ เชื่อว่า ถ้าไม่ใช่พลังงานของคุณเนี่ย คนอื่นๆอาจจะยินดีต้อนรับ อาจจะ กระตู้วู อาจจะกรี๊ดกราดหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่ว้าวอะไรอย่างเงี้ย อืม ถ้าได้เป็นแฟนก็เออดีนะอะไรเงี้ย แต่สำหรับคุณเนี่ย พลังงานคุณคุณเฉยมาก คุณ คุณนิ่ง คุณมองเขาแบบคุณเฉยนะคะ คุณไม่ได้สะทกสะท้านหรือรู้สึกตื่นเต้นเร้าใจอะไรเลยที่ ที่ เอ่อ เห็นเขา เพราะฉะนั้นพลังงานตรงนี้อาจจะทำให้เขาสะดุด สะดุดในตัวของคุณก็ได้ จริง เพราะว่าพลังงานของ Queen of Swords เนี่ย มันเป็นของคนที่มี power เหนือกว่า เหนือกว่าพลังงานของเขานะที่เป็น King อ่า King of Pentacles อะไรอีกคะ พลังงานของคุณคือหกดาบ คุณเยือกเย็นมาก <laughs> คุณเยือกเย็น คุณเย็นชากับเขามาก คุณไม่ค่อย take action อะไรกับเขา คุณนิ่ง คุณเฉยกับเขามาก แต่แปลกนะ แต่แปลกนะ คุณทำให้เขาคลั่งรักคุณได้อะค่ะ คุณไม่จำเป็น คุณไม่ได้ทำอะไรเลยอะ คุณอยู่ของคุณเฉยๆ คุณนิ่ง คุณเฉย คุณใช้ชีวิตตามปกติ แต่ แต่ของคุณอะ คุณรู้ไหมว่า ตัวของคุณอะมีความสง่า มีความสง่า ไม่ อันนี้บอกได้เลยว่าไม่ได้เกี่ยวกับรูปร่างหน้าตา แต่เกี่ยวกับในเรื่องของ ความสง่าในตัวคุณ ออร่าในตัวของคุณ มันโดดเด่นมากๆ การแต่งตัว เอ่อ อะไรก็แล้วแต่ที่รวมแล้วเป็นคุณเนี่ย เขาสะดุดมันนะคะ เนี่ยคือความเป็นคุณเนาะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า ถ้าเขาบอกอะไรคุณได้ ในใจตอนนี้นะ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณคะ เราจะมาเปิด Romance Angel เป็นข้อความของเขานะคะ เอ่อ เขาอยากให้คุณยอมรับเขา แล้วก็ เขาบอกว่าทั้งที่ที่จริงแล้วเนี่ยรอบๆตัวคุณเพื่อนๆของคุณเนี่ย ที่จริงแล้วทุกคนยอมรับในตัวเขาหมดเลยนะ เขาก็อยากให้คุณเนี่ยยอมรับในตัวเขาบ้าง ประมาณนี้นะคะ บางครั้งเนี่ยเขาอาจจะให้เพื่อน อ่า ให้เพื่อนในกลุ่มของคุณน่ะเป็นสื่อพ่อสื่อแม่สื่อให้ก็ได้นะคะในตอนนี้ ถ้าเขาทำได้นะ เขาอยากจะบอกคุณว่าเขาอะอยาก อยากเขาว่าอยากให้คุณอะยอมรับในตัวเขานั่นแหละ Work on your partnership นะคะ เอ่อ ความรู้สึกเหมือนกับไพ่ใบนี้เลย นี่คือปีกเทวดา ความรู้สึกของเขา ถ้าเขาอยากจะบอกกับคุณนะคะ เขาอยากจะบอกว่าเขาได้เจอเนื้อคู่แล้ว โชคชะตาพาเขานะคะ มาเจอคุณ อาจจะผ่านในเรื่องของการทำงานร่วมกันก็เป็นไปได้เช่นกัน ระหว่างคุณกับเขา คือมันมีอะไรบางอย่างที่เชื่อมต่อกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการปรึกษางานหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ในกลุ่มในกวนนั่นแหละ อาจจะมีกิจกรรมอะไรบางอย่างทำร่วมกันก็ได้ มัน มันเชื่อมต่อกันระหว่างเพื่อนสนิทนะคะ เพื่อนหรือว่าเพื่อนของเพื่อนอะไรก็แล้วแต่เนาะ ประมาณนั้น คือเขาบอกว่าคุณน่ะ คือเนื้อคู่ของเขาที่จักรวาลนะคะ ที่จักรวาลเนี่ย พาให้คุณกับเขามาเจอกัน ถามว่า เขาอยากบอกว่า เขาเชื่อว่าคุณกับเขา ถ้าคุณเปิดใจนะ คุณกับเขาจะเคมีตรงกันมากๆ เราสองคนจะเข้ากันได้นะคะ เขาบอกว่าคุณเปรียบเสมือนแม่เหล็กที่ดึงดูดนะคะ ให้เขาเนี่ยวิ่งเข้าไปหาคุณ แล้วก็ไม่สามารถที่จะออกจากพลังงานของคุณได้เลยอะค่ะ มันเป็นพลังงานที่แข็งแกร่งมากๆ คุณรู้ตัวหรือเปล่า นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกคุณนะคะ ขออีกสองข้อความเนาะ โอ้โห เขาบอกว่ารักครั้งนี้เป็นรักที่แบบเจอแบบเร่งด่วนอะ แบบด่วนๆอะ แบบไม่คาดคิดอะ จริงๆ ก็บอกแล้วว่า เอ่อ ความรักหรือความรู้สึกที่เกิดขึ้นตรงนี้นะคะ บางทีเนี่ยมันไม่ได้แบบคาดหมายอะ มันคือความรักที่พิเศษสุดที่จักรวาลเนี่ยส่งมอบให้เขา เขารู้สึกแบบนั้น เขาอยากบอกคุณนะ แล้วก็เขาอยากจะบอกคุณว่า ตอนนี้ขอให้คุณจินตนาการได้เลยนะคะว่าวันหนึ่งที่มีเขาอยู่ในชีวิตเนี่ย อยากให้คุณจินตนาการถึงความสุข เขาจะทำให้คุณมีความสุขในทุกๆวัน และคุณคือหนึ่งเดียวสำหรับเขาจริงๆค่ะ ตั้งแต่เขาแบบเจอใครมาเนี่ย เขายังไม่เคยถูกใจใครหรือยังไม่มีใครเข้าไปหวั่นทำให้เขาได้หวั่นไหวได้ขนาดนี้ แต่คุณคือหนึ่งเดียวนั้นจริงๆ เป็นอาจจะเป็นหนึ่งเดียวที่จะบอกว่าเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจตามหา แต่ว่าเป็นหนึ่งเดียวที่เขาปรารถนาที่สุดเลยนะคะ มันเป็นความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นแบบเขาเองก็ไม่คาดคิดเหมือนกันค่ะ